กัน กอดพ่อ <laughs> พี่ตาทำอะไร
ร้อยดอกไม้ให้พ่อ
ร้อยดอกไม้ให้พ่อ เอ้าเปียต้องร้อยดอกไม้ให้พ่อ
ไหว้พ่อ
ให้พ่อ เอ้าโอ้มันมันมันพ่อจะนี่แหม่ ป้าสิไหวพ่อ ปูเป็นผู้ชายก็ร้อยดอกไม้ได้นะครับ ดูสิ อืม เป็นผู้ชายก็ร้อยดอกไม้ได้นะครับ ตั้งใจทำเลยไหมนี่ ตั้งใจไปยังต้องไหวพอ
ทำผิดมาหลาย
ทำผิดมาหลาย
ขอขอขมาพ่อ
เรื่อง ขอขมาพอเรื่องอย่างเนี้ยที่ทำผิดอ่ะ
หลาย
เธอหน้าพูดดีๆ
หลายอย่าง
เรื่องอย่างนี้ หลายอย่าง หลายอย่างเหตุให้พ่อเสียใจเห็นบ่
แม่น
ก็เลยสิไหวพอแม่นบ่ เก็บดอกไม้เองบ่นี่
แม่นปีนเอาเลย
เก็บดอกไม้เองไปปีนเอาเองต่างหาก
แม่น มันอยู่สูง
ดอกไม้อยู่สูงลงได้ไปปีนเอา
แม่น
อู้ตั้งใจบ่คะเด้ ห้อยตะโดนไปนี่
แต่โดนโดนเนาะ
แม่บ้านไปซ้ายไปใส่ไปไหนแถมมานั่งห้อยพวงมาลัยให้พ่อ พอเลิกงานมาก็สิไหวเลยแต่
บ่กินข้าวแล้วอิหยังพ่อไปนั่งอยู่เทิงเตียงก็สิไหว้พ่อเลย เฮ็ดหยังแล้วพู้นล่ะ
กินข้าวแล้วจะสิไหวพ่อ เหตุผิดมาหลาย เหตุพ่อเสียใจ เลยสิเขาเลยได้ได้สิห้อยพวงมาลัยไหวพ่อ
แม่น
พ่อหูจักบ่นี่ว่าห้อยพวงมาลัยไหวพ่อนี่
บ่
พ่อบ่ฮู้จัก
พ่อรู้จักบ่ว่าเป็นวันพ่อ
พ่อฮู้จักบ่ว่าเป็นวันพ่อว่าติว่า บัดนี้พอเลิกงานมาก็สิมาเห็นลูกเอาพวงมาลัยไหว้โอ้พ่อสิดีใจน้ำตาไหลได้เนาะ
แม่น
พ่อก็สิซึ้งเนาะ เดี๋ยวมื้อแลง เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาถามพ่อมาเบิ่งกัน เดี๋ยวมื้อแลงมาเบิ่งกัน ว่าพ่อกับลูกเขาสิไหว้กันแบบใด ไปพี่ตาจะไปไหว้พ่อได้เวลาไหว้พ่อแล้ว
ไปไปดิ
พี่ตาจะไหว้พ่อแล้ว วันนี้วันพ่อ อะไรที่ไม่ดีก็ขอขมาพ่อนะทำไม่ดีกับพ่อ เล่พ่อเสียใจ ที่ไม่ได้พ่อเสียใจ อย่าไปไกลพ่อ พ่อ
ห้อยเองกับมือด้วยน่ะ
ไปกัน
มันจะเฉียบนะ
ก็บอกยาก สอนยาก เรียนหนังสือไม่เก่ง ตอน บ่ดีไปไกล บอกว่าฟังกัน ตั้งใจ สู้กันอย่างนี้เราจะมีละ
อุ้ยพ่อจิให้ กอดกัน เอาเร็ว กอดกัน กอดพ่อ <laughs> ซึ้งน้ำตาไหล
มาจุดีมามาเนี่ย